สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผมวันนี้ CB 500 นะครับนี่ CBR 500 เข้ามาติดตั้งเป็นชุด rack ท้าย ตัวนี้จะใช้เป็น rack CB ปี 2019 นะครับ แล้วก็กล่องท้ายลูกค้าติดตั้งเป็นรุ่น GIVI B33NM นะครับ ขนาดความจุตัวนี้จะอยู่ที่ 33 ลิตร เสียบกุญแจตัวสีดำด้านบนนี้กดเปิดกล่องนะครับ ความจุด้านในอยู่ที่ 33 ลิตรนะครับ นี่ มีขอบยางกันน้ำรอบใบอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีขอบยาง มันจะเป็นขอบด้านบนครอบทับด้านล่างลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น reflect สะท้อนแสง แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นทับทิมสีแดงนะ ไม่มีไฟนะ ตัวหนังสือจะเป็นสีเงินโครเมียมเงาๆเลยนะครับ ใส่หมวกวิบากได้หนึ่งใบเต็มๆหมวก touring ได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้พอปิดปุ๊บ แล้วก็บิดล็อกได้เลย เวลาเราถอดกล่องออกเพียงกดปุ่มแดงตัวล่างนะ แล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะ ตัวนี้จะเป็น Givi B33 ตัวใหม่นะครับ มันจะเข้ามาคู่กับตัว B45 ใส่หมวกได้2ใบ แต่ตัวนี้จะเป็น B33 ใส่หมวกได้ใบเดียวนะครับ ทางร้านมีโปรกับเบาะพิงอยู่นะครับ สนใจสอบถามราคาได้นะ สำหรับนี่คนซ้อนนั่งพิงจะได้ไม่เจ็บหลังนะครับ เพราะเบาะมันนิ่ม ครับ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง Givi B33 นะ ขนาดกำลังดีครับ ไม่ใหญ่จนเกินไป ขอบคุณครับผม